ด้านเจ้าของร้านแซ่บเวอร์อินเตอร์นะคะผลักดันหม่ำและไส้กรอกขายผ่านทางออนไลน์ สร้างรายได้เดือนละประมาณ 1 ล้านบาทค่ะ
หากจะพูดถึงอาหารอีสานที่ขึ้นชื่อ และกำลังได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน คงหนีไม่พ้นหม่ำและไส้กรอกอีสาน เพราะนอกจากรสชาติจะถูกปากลูกค้าทั่วภูมิภาคในประเทศแล้ว ยังสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานนับเดือนอีกด้วย ทำให้ปัจจุบันมีร้านที่ผลิตอาหารประเภทหม่ำและไส้กรอกที่มีรสชาติอร่อยหลายร้าน โดยเฉพาะร้านแซ่บเวอร์อินเตอร์ที่ลูกค้านิยมและสั่งซื้อจำนวนมาก ยิ่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยิ่งมีลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มขึ้น ทำให้ยอดขายโตแบบก้าวกระโดด ไปอยู่ที่เดือนละประมาณ 1 ล้านบาท นายสราวุธบุญแก้วอายุ 34 ปี เจ้าของร้านแซ่บเวอร์อินเตอร์เล่าว่า ตนเองเริ่มทำหม่ำและไส้กรอกขายผ่านออนไลน์ และมีโรงงานขนาดเล็ก เป็นธุรกิจในครัวเรือน ตั้งอยู่หมู่ 8 ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีมาประมาณ 1 ปีแล้ว โดยได้สูตรมาจากคุณแม่ ในช่วงแรกก่อนที่จะขายตลาดออนไลน์ ได้ทำขายหน้าร้าน แต่เนื่องจากยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดไว้ จึงทดลองขายทางออนไลน์ ผ่านเพจ Facebook ชื่อแซ่บเวอร์อินเตอร์ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือน ก็เป็นที่รู้จักของลูกค้า ส่วนผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายมากที่สุด คือหม่ำเนื้อ หม่ำหมู รองลงมาคือไส้กรอกหมู และไส้กรอกเนื้อ ปัจจุบันมีลูกค้าให้ความสนใจและสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง คิดเป็นสัดส่วนการขายออนไลน์ประมาณ95%ขายหน้าร้านประมาณ5% ในช่วงแรกที่เริ่มต้นขายผ่านทางออนไลน์ สามารถสร้างรายได้ประมาณเดือนละหลายหมื่นบาทจนถึงหลักแสนบาท กระทั่งปัจจุบันมียอดขายสั่งซื้อเดือนละประมาณ 1 ล้านบาท นายสราวุธบอกด้วยว่า ปัจจุบันยอดขายเป็นที่น่าพอใจ และมีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานที่ไปอยู่ต่างจังหวัดประมาณ70%ที่เหลืออีกประมาณ30%เป็นลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือและภาคใต้ ที่อยากทดลองรับประทานอาหารอีสาน นอกจากหม่ำและไส้กรอกแล้ว ทางร้านยังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ อาทิเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ส้มหมู ส้มเนื้อ และแจ่วบองด้วย
ยอดขายของเราเนี่ยจากวันแรกๆเนี่ย ก็ได้ไม่เยอะแต่หลังจากทำตลาดออนไลน์เข้ามาเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ step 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 จากณตอนนี้ทางทุกวันนี้ยอดขายของเราอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ3-4 แสนบาทต่ออาทิตย์ครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาทครับผม
แล้วถ้าเป็นรายเดือนล่ะคะ
ถ้าเป็นรายเดือนอยู่ที่ประมาณเกือบ1 ล้านบาทครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะของเรานี่มีอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์ของเราคือตัวนี้จะเป็นอาหารอีสานทุกอย่างนะครับคือจะมีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อหม่ำหมูหม่ำเนื้อก็จะมีแจ่วแจ่วบอง แจ่วกากหมูส้มหมูส้มเนื้อหมูเด็ดเดียวเนื้อเด็ดเดียวครับผมเป็นอาหารอีสานนะครับ
แล้ว ค่ะแล้วในแต่ละวันนี่เราสั่งของเข้ามาเยอะไหมวัตถุดิบที่จะมาทำ
วัตถุดิบของเราคือเราจะดูเป็นออเดอร์วันต่อวันครับต้องดูก่อนแต่ว่าวันหนึ่งมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ200โลต่อวันก็คือจะแยกเป็นสัดส่วนคือหมูประมาณ120โล หลักของเนื้อก็ประมาณ80โลต่อวันแต่ทุกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่ออเดอร์ก่อนเพราะของเราเน้นที่คุณภาพใหม่สดทุกวันครับ
สำหรับวัตถุดิบที่นำมาผลิตหม่ำและไส้กรอกนั้น นายสราวุธบอกว่าจะสั่งเนื้อและหมูจากฟาร์มที่มีมาตรฐานและเชื่อถือได้ด้านความสะอาดและปลอดภัย ในแต่ละวันจะสั่งซื้อเนื้อประมาณ 80-100 กิโลกรัม และหมูวันละประมาณ 120 กิโลกรัม เนื่องจากทางร้านเน้นเรื่องความสะอาดสดใหม่ และความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก ดังนั้นจึงสั่งวัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน และจะสั่งวัตถุดิบมาพอดีกับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งซื้อต่อวันเท่านั้น เจ้าของร้านแซ่บเวอร์อินเตอร์บอกว่า เพื่อเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ จะมีการเปิดร้านอาหาร เพื่อนำผลิตภัณฑ์อาทิหม่ำ แหนม และไส้กรอก ไปประกอบอาหารที่หลากหลาย ทั้งหม่ำผัดชา ยำหม่ำ และข้าวผัดไส้กรอก โดยคาดว่าจะสามารถเปิดร้านได้ในช่วงเวลาประมาณสิ้นเดือนมิถุนายน 2563 ที่จะถึงนี้ ด้านนางแพงพันธ์พรหมสาลี แม่ของเจ้าของร้านแซ่บเวอร์กล่าวว่า ในการผลิตหม่ำรวมทั้งไส้กรอก และสินค้าอื่นๆ ทางร้านได้มีการจ้างชาวบ้านในหมู่บ้านมาช่วยทำแทนการใช้เครื่องจักร ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระจายรายได้ในชุมชน เป็นการสนับสนุนให้คนในชุมชน มีรายได้ในการเลี้ยงชีพอีกทางหนึ่ง
เราใส่ใจถึงคุณภาพนะคะ แล้วก็ ผู้บริโภค เราทำโดยการนำเนื้อ วัวขุนอย่างดีสดใหม่ทุกวันนะคะ เรามาทำเราใส่ใจว่ามันทำยังไงแล้วมันถึงจะสะอาด ผู้บริโภคถึงจะไม่ได้รับอันตรายจากอันนี้ เราไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดก็เลยลองมาทำตอนแรกก็ขลุกขลักไปหน่อยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้ก็มาคิดหาแนวคิดมาก็เลย ให้ลูกขายออนไลน์ ลองขายออนไลน์ดูซิเพราะว่าหน้าบ้านของเราก็ขายได้น้อยทำยังไงเราถึงจะให้คนอื่นบริโภคได้ แล้วก็มีการ ให้คนในชุมชนเรามีรายได้ มีงานทำอยากคิดถึงตรงนี้ ก็เลยลองทำให้ลูกขายออนไลน์ ตอนแรกก็ผลตอบรับก็มีบ้างเล็กน้อย ทีนี้ก็ลอง ให้ลูกขายทำไปอีก ลูกก็ ขายออนไลน์ได้เก่งมากนะคะ ได้ยอด พอเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ตอนแรกก็คนงานก็มีน้อยต่อมาเราก็ เอาคนในชุมชนเรามามีส่วนร่วม